คุณผู้ชมครับอยากชวนคนรักมาเลิกบุหรี่ไหมครับ คนที่คุณรักหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณที่กำลังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยถ้าคุณอยากชวนเขามาเลิกบุหรี่เนี่ยวันนี้กระผมมีวิธีเชิญชวนที่มีประสิทธิภาพมากนะครับที่จะบอกว่าวิธีชวนคนรักมาเลิกบุหรี่นั้นชวนอย่างไรแต่ก่อนอื่นขอความกรุณาท่านกดติดตามกดชอบและกดแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตต่อกันโดยทั่วไปครับ ทุกท่านครับปัจจุบันนี้คนสูบบุหรี่ก็มีเยอะมากนะครับและผลกระทบจากการสูบบุหรี่ก็มีมากด้วยวันนี้หากเราไปถามเด็กๆตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่รู้ว่าในบุหรี่นั้นมีสารนิโคตินที่ทำลายสุขภาพนะครับเราให้สุขศึกษากันมานานเหลือเกินแล้วก็มีการรณรงค์กันสารพัดวิธีให้เลิกบุหรี่นะครับแต่การสูบบุหรี่ก็ยังไม่หายไปจากสังคมไทยครับแต่สิ่งหนึ่งที่กระผมได้ประมวลทั้งหลักการจิตวิทยาการสื่อสารและจิตวิทยาทั่วไปและประสบการณ์จากการที่ช่วยเหลือคนที่ติดสารเสพติดแล้วสามารถเลิกได้เนี่ยมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้หากคุณอยากชวนคนที่คุณรักมาเลิกบุหรี่เนี่ยผมมีวิธีการ 5 ขั้นตอนครับข้อ 1 ครับชวนในบรรยากาศที่สุภาพและเป็นมิตรครับ บรรยากาศที่สุภาพและเป็นมิตรเป็นยังไงครับต้องอยู่ในภาวะที่ทุกคนมีอารมณ์ดีมีจิตใจร่มเย็นเช่นลูกอาจจะคุยกับคุณพ่อคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อสบายดีไหมหนูรักคุณพ่อมากเลยนะอะไรอย่างนี้ครับหรือถ้าสามีเป็นคนติดบุหรี่แล้วภรรยาอยากจะชวนภรรยาก็ดูบรรยากาศและท่าทีที่สงบและเป็นมิตรก่อนแล้วก็คุยกันดีๆด้วยน้ำเสียงกลางๆนะครับคุณพี่คะคุณพี่เป็นอย่างไรบ้างหมู่นี้สบายดีไหมคะมีอะไรให้น้องช่วยคุณพี่ก็บอกได้นะคะใช้เสียงกลางๆครับเสียงแห่งความสุภาพและอบอุ่นและปรารถนาดีครับดังนั้นเนี่ยการจะชวนคนรักมาเลิกบุหรี่เนี่ยข้อหนึ่งเลยนะครับต้องชวนด้วยสีหน้าท่าทีน้ำเสียงและบรรยากาศที่เป็นมิตรนะครับนั่นคือข้อ1นะครับต่อมาข้อ2ครับต้องชวนตอนที่เขาไม่สูบบุหรี่ครับไม่ใช่เขากำลังสูบบุหรี่อยู่แล้วก็ไปชวนคุณพ่อคะเลิกสูบบุหรี่เถอะเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ควรอย่างยิ่งนะครับข้อ2คือต้องชวนตอนที่เขาไม่สูบบุหรี่ตอนที่เขายังไม่สูบตอนที่เขาอยู่เฉยๆแล้วก็อารมณ์ดีจิตใจดีพูดกันด้วยความเบิกบานใจนะครับข้อ1กับข้อ2นี่มาด้วยกันนะครับชวนด้วยท่าทีที่สุภาพและเป็นมิตรแล้วก็ชวนในขณะที่เขายังไม่สูบบุหรี่ครับต่อมาข้อ3ครับข้อ3ครับชวนให้เขาเห็นประโยชน์ของการเลิกบุหรี่ครับเช่นอาจจะเริ่มต้นว่า คุณพ่อคะ หนูอยากชวนคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่จังเลย หนูเป็นห่วงคุณพ่อ หนูอยากให้คุณพ่อมีสุขภาพดีค่ะ หนูดูจาก YouTube แล้วก็เรียนมาที่โรงเรียนนะ บุหรี่ทำลายสุขภาพ ทำลายปอด ทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง หรืออะไรอีกเยอะแยะเลย ก็บอกไปนะครับบอกด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและเป็นมิตรและด้วยความปรารถนาดีครับว่าเราห่วงใยใส่ใจเขาและอยากให้คุณพ่อได้รับประโยชน์จากการเลิกบุหรี่นั่นคือข้อ 3 นะครับ ต่อมาข้อ 4 ครับ ข้อ 4 กับข้อ 3 นี่ก็ตามกันมาติดๆนะครับ เมื่อบอกประโยชน์ที่คุณพ่อจะได้รับจากการเลิกบุหรี่แล้วเนี่ยให้บอกโทษถ้ายังสูบอยู่จะเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายอย่างไรนะครับ จะสิ้นเปลืองเงินค่าสูบบุหรี่แล้วก็ยังเป็นโทษเป็นภัยต่อสุขภาพร่างกาย นอกจากนั้นยังเป็นพิษเป็นภัยต่อคนใกล้ชิดผู้สูงอายุและเด็กที่อยู่ในใกล้ชิดรอบบ้านเราด้วย ให้เขารู้ว่าเมื่อเขาเลิกบุหรี่เขาจะได้รับประโยชน์อะไร ให้เขารู้ว่าถ้าเขายังสูบบุหรี่อยู่ เขาจะได้รับโทษหรือจะได้รับสิ่งที่เลวร้ายอย่างไรจากการสูบบุหรี่ นั่นคือ 4 ข้อแรกนะครับ ต่อมาข้อ 5 ครับ ชวนเขาให้เลิกเพื่อใครครับ ชวนเขาให้เลิกบุหรี่เพื่อใคร ข้อนี้สำคัญมากนะครับ จากทฤษฎีทางจิตวิทยาและจากประสบการณ์ที่ช่วยเหลือคนที่เลิกจากการติดสุรายาเสพติดและบุหรี่จำนวนมากเราพบว่าคนที่เลิกได้เนี่ยเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเลิกเพื่อใครครับเช่นอยากจะเลิกเพื่อลูก อยากจะเลิกเพื่อพ่อเพื่อแม่ อยากจะเลิกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สำคัญมากๆนะครับ ตั้งปณิธานให้ได้ว่าจะเลิกเพื่อใครครับ ดังนั้นเวลาชวนคนเลิกสูบบุหรี่เนี่ยต้องชวนเขาด้วยว่าเลิกเพื่อใคร เช่นเลิกเพื่อสุขภาพของคุณพ่อเถิดนะคะ เลิกเพื่อสุขภาพของคุณพ่อเถิดนะครับ หรือเลิกเพื่อให้เป็นของขวัญลูกได้ไหมคะคุณพ่อ หนูขอให้คุณพ่อเลิกสุราเลิกบุหรี่เพื่อเป็นของขวัญให้หนูนะคะ อย่างนี้ก็ได้ครับ และคนที่จะชวนให้เขาเลิกเพื่อเขาเนี่ยควรจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาครับ เพราะฉะนั้นในครอบครัวเนี่ยหากดูแล้วว่าสมมุติว่าพ่อบ้านเนี่ยติดบุหรี่เนี่ยแม่บ้านอยากให้พ่อบ้านเลิก ปรากฏว่าแม่บ้านเนี่ยรู้เลยว่าพ่อบ้านเนี่ยรักหลานที่เพิ่งคลอดออกมาและเพิ่งพูดได้เนี่ยก็ให้หลานนั่นแหละเป็นคนพูด หรือชวนเขาเลิกเพื่อหลาน เพื่อหลานจะได้มีสุขภาพดีไม่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 5 ข้อของการชวนคนรักมาเลิกบุหรี่นะครับ 1. ชวนด้วยท่าทีและน้ำเสียงที่สุภาพและบรรยากาศที่เป็นมิตร 2. ชวนในขณะที่เขาไม่สูบบุหรี่ครับ ชวนให้เขาเห็นประโยชน์ของการเลิกบุหรี่ 4. ชวนให้เขาเห็นโทษของการสูบบุหรี่ และข้อ 5 ชวนให้เขาคิดว่าจะเลิกเพื่อใครครับ หากท่านทำอย่างนี้ได้นะครับ ท่านสามารถจะชวนคนรักมาเลิกบุหรี่ได้ครับ และเป็นเรื่องฝ่ายบวกทั้งสิ้นเลยที่บอกมา 5 ข้อนี้นะครับ เพราะว่าการชวนคนเลิกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยจากหลักการทฤษฎีต่างๆ แล้วพบว่าการสื่อสารที่ก้าวร้าวข่มเหงข่มขู่ต่อว่าด่าทอเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำด้วยท่าทีทั้ง 5 ข้อนั่นแหละจึงจะสำเร็จครับ ลองดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสามารถจะชวนคนรักมาเลิกบุหรี่ได้นั่นเองครับ